สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ พี่ๆจ๋า ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับแนวทางนะคะอ่ะดูผลสรุปกันก่อนเนาะค่อยดูแนวทางตัวใหม่ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะอ่ะซึ่งวันที่ ยี่สิบ แอดให้เด่นที่ สาม กับ สอง ไป ในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจ หนึ่งเจ็ดห้า นะคะล่าง สองเก้า เนาะ เจ็ดห้า แอดหลุดไปนะคะ สองเก้า นะพี่พี่จ๋าอ่ะ สองเก้า มานะคะแอดให้เด่นที่ สอง สองเก้า ในตารางก็มาเช่นกัน ส่วน เจ็ดห้า เด่นที่ ห้า มานะคะ ในรอบแรก ในรอบพิเศษนะคะ ศูนย์สี่ศูนย์ ตารางตัวเด่น ศูนย์ มาแต่ สี่ศูนย์ ไม่มีเนาะ ล่าง สี่ห้า สี่ห้า นี้ไปเข้าแนวทางเลขทูปในในกลุ่มนะคะ ตัวเจาะแอดหลุดไป ในปกติ ศูนย์ศูนย์เก้า โอ้ยจะมา เก้าศูนย์ศูนย์ ก็ไม่ได้เนาะ ดูนานๆแอดจะให้กันเบิ้ลไปนะคะ แต่ว่าในตารางเรามาเช่นกันนะคะสำหรับ ศูนย์เก้า ส่วนล่าง สามสาม นะคะ เด่นที่ สาม มา สามสาม มานะคะ ตารางตัวเด่น สาม มา ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะคะ แปด ห้า สี่ ล่าง เก้า เจ็ด อันนี้แอดหลุดไปนะคะ ห้า สี่ มาในแนวทางเลขทูปเด้งๆไปเลยนะคะสำหรับตัวที่แอดจับคู่มาแค่สองคู่เนาะใน สามสาม แล้วก็ สองเก้า นะ อันนี้ก็ไปเข้าตารางนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยนะคะ พี่ๆจ๋าแนวทางทุกๆแนวทางนะคะเสียดายแอดไปเน้นที่ สองแปด มา สองเก้า นะคะ แต่ก็ยังโอเคนะมาในสองคู่นะคะ ดีกว่าหลุดไปเลยอ่าการคำนวณมีเข้าได้หลุดได้นะคะ มีเข้าบ้างหลุดบ้าง เพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้ล่วงหน้านะคะ ว่าจะมาตัวไหนอ่ะไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะ ชอบค่อยตามแล้วกันนะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันดูฮานอยสูตรมัดรวมแอดฝากรับชมคลิปให้จบด้วยนะคะ ค่อยกดไลค์นะคะ ค่อยคอมเมนต์เด้อพี่ๆจ๋าบางคอมเมนต์นะคะ เห็นขึ้นเป็นคอมเมนต์นะคะ แต่ว่าแอดไม่เห็นว่าคอมเมนต์คืออะไรคอมเมนต์อะไรนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะแต่บางอันที่แอดเห็นแอดอะไรอ่านแล้วก็กดหัวใจให้นะคะอ่ะคอมเมนต์สร้างสรรค์อาจจะเห็นแต่ถ้าคอมเมนต์มาในทางไม่โอเคแอดจะไม่เห็นนะคะอ่ะนี่เลยเรื่องหนึ่ง มาดูตัวเด่นกัน เด่นตารางนะคะ เด่นตารางแอดมีหนึ่ง เจ็ด หกนะคะหกหรือเก้า สาม สี่ ศูนย์นะคะ ส่วนเด่นสุดของแอดนะคะแอดเด่นไปที่ หนึ่งแล้วก็หก เด่นไปที่หนึ่งแล้วก็หก หนึ่งแอดมีหนึ่งสามนะคะ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเจ็ด หกเก้านะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูชุดกันกันบ้าง สำหรับชุดกันนะคะแอดมีเก้าศูนย์ สี่เก้า สองสี่ สี่ห้านะคะ สายเบิ้ลก็ระวังไปที่เก้าเก้ากับสามสามเนาะพี่ๆจ๋าเหมือนวันนี้มาเบิ้ล เบิ้ลมาอีกสองนะคะอ่ะ แอดกันที่สามสาม ไปไว้สำหรับสายเบิ้ลนะคะสามสามกับเก้าเก้า แต่ถ้าวันไหนไม่มีแอดก็ไม่ได้ให้เนาะพี่ๆจ๋าเผื่อ เผื่อท่านที่ไม่ชอบนะคะ เสียงก็ไปแล้วโดนฝนมา อ่ะมาดูกันนะคะสำหรับ ตัวที่แอดเน้นในเด่นที่หนึ่งแอดเน้นไปที่หนึ่งสามหนึ่งสี่นะคะ หกหนึ่งหกเจ็ดหกเจ็ด หรือเก้าเจ็ดนะคะใครไม่ชอบหกเจ็ดกลับหัวเป็นเก้าเจ็ดนะ ส่วนชุดกันนะคะชุดกันแอดให้ไปที่สี่เก้าแล้วก็สองสี่นะคะสำหรับตัวที่แอดเน้นเนาะแต่ถ้าไม่ชอบจับในตารางได้นะคะพี่ๆจ๋าสามตัวก็เช่นกันเนาะถ้าใครสนใจแนวทางเลขทูปแนวทางหุ้นสายวิ่งสายรูด แยกเป็นนอยๆในอ่าฮานอยนี้ก็ในกลุ่มได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าในกลุ่มได้เลยนะคะ เข้าฟรีนะคะสนใจทักทายได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวแอดยกให้แคปใกล้ๆนะคะ อ่ะมา จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ